ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนะครับอีกเช่นเคยครับช่อง TT Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่ายทรูมูฟเอชนะครับก็จะมีในการทั้งหมด7ตัว7รหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้าง ไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับและรหัสของเน็ตทรูมูฟเอชนะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวเก่าแล้วก็รหัสเน็ตตัวใหม่นะครับแต่ก็ยังสามารถเลือกกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับพร้อมแล้วนะครับไปรับชมรหัสเน็ตทรูมูฟตัวที่ 1 กันเลยนะครับ รหัสเน็ตทรูมูฟตัวที่ 1 กดดอกจัน935ดอกจัน50สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2จิกระยะการใช้งานนานถึง30วันนะครับ รหัสเน็ตทรูมูฟตัวที่ 2 นะครับกดดอกจัน878ดอกจัน2005สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1จิกระยะการใช้งานนาน1วันนะครับ รหัสเน็ตทรูมูฟตัวที่ 3 นะครับกดดอกจัน900ดอกจัน7402สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว5จิกระยะการใช้งานนานถึง30วันนะครับ รหัสเน็ตทรูมูฟตัวที่ 4 นะครับกดดอกจัน878ดอกจัน1808สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว3จิกระยะการใช้งานก็นานถึง7วันนะครับ รหัสเน็ตทรูมูฟตัวที่ 5 นะครับกดดอกจัน777ดอกจัน180สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2จิกระยะการใช้งานนานถึง7วันนะครับ รหัสเน็ตทรูมูฟ ตัวที่ 6 นะครับกดดอกจัน935ดอกจัน00สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว10กิกระยะการใช้งานนานถึง7วันนะครับ รหัสเน็ตทรูมูฟตัวที่ 7 ตัวสุดท้ายนะครับกดดอกจัน878ดอกจัน8899สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2จิกระยะ การใช้งานก็นานถึง7วันนะครับก็ครบไปทั้ง7ตัว7รหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกัน ดูให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ